ดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
การจัดงานในครั้งนี้นิดนึงค่ะ
การจัดงานแถลงวันนี้ครับ
พูดถึงการจัดงานในครั้งนี้นิดนึงค่ะ
อ๋อค่ะ ก็เป็นงานคอนเสิร์ต ให้กับวง Bangkok Connection นะคะ Begin Again ครบรอบ 42 ปีค่ะ ก็เราจะจัดขึ้นวันอาทิตย์ที่ 20 ตุลาคมนะคะ ที่ CDC
CDC ค่ะ
Ballroom นะคะ CDC อยู่แถวไหนนะ
เรียบ
ทางด่วนใช่
สำหรับความพิเศษอะไรครับในคอนเสิร์ตที่จะเกิดขึ้นนี่มีอะไรยังไงไหมครับพอจะแบบพูดได้ spoil ได้นิดนึงครับ
ได้เลย เอาเลย
เอาเลย
จริงๆความที่ Bangkok Connection อยู่มา 42 ปีเนาะใช้คำนี้ครบรอบ 42 ปี นักร้องหลาย ๆ คนมากที่อยู่ในวงการนี้แล้วเรายังมีความคิดถึงกันอยู่นะคะ กว่าจะเจอกันได้นี่ต้องแบบว่าต้องพึ่งพี่แหงแล้วล่ะค่ะนี่คือผู้ก่อตั้งวง
ผู้ก่อตั้ง
ประยูรเวชเป็นเขาเรียกว่าเป็นจุดศูนย์รวมทำให้นักร้องทุกคนได้มีโอกาสร้องซึ่งสมัยหนึ่งการวง Bangkok Connection คือแจ๊สอันดับต้นๆของเมืองไทย นักร้องที่ผ่านวงนี้มาได้นี่คือต้องแบบ
อุ้ยฉันก็อยู่แถวนั้นตอนต้นๆเหมือนกัน
เป็นนักร้องรุ่นแรกค่ะ นนทิยามารุ่นหลังๆ แล้วหลังจากการประกวดเพราะฉะนั้นการมารวมตัวกันได้ในครั้งนี้ถือว่าเป็นพิเศษมากๆ แล้วก็บทเพลงที่รับเลือกมาแต่ละเพลงก็คือพิเศษมากๆ ไม่ว่าจะเป็นพี่เปิ้ลพัชรดีลา
ก็พัชราเปิ้ลดีล่าเนี่ยก็จะเป็นนักร้องของวงบางกอก
ประจำอยู่แล้วแล้วก็มีพี่เกล
ค่ะ
นะคะพี่เกลดีล่ามีน้องลูกปัดมีเจี๊ยบนนทิยามีใครอีกมีสปาย
แล้วมีสุดพิเศษนะคะสุดพิเศษมีสปายด้วยเนาะโกลเด้น
สปาย
ก็ถือว่าเป็นลูกศิษย์แล้วครับ
เป็นลูกศิษย์
ลูกศิษย์
รุ่นไหนรุ่นลูกเลยเหรอ
ลูกศิษย์ก็พอ
ลูกศิษย์พอ
เราสปายกับลูกปัดแบบเป็นลูกศิษย์
เป็นลูกศิษย์
เป็นลูกศิษย์
ก็ต้องถามป๋าแล้วครับว่า
ก็ต้องบอกว่า
แล้วป๋ามีแขกรับเชิญ
ต้องถามป๋ามีอะไรพิเศษ
ในที่สุดเราก็ได้รับความร่วมมือแล้วก็ มีการ อยากจะมาร่วมด้วยก็มีวง ETC
ETC
แล้วก็สิทธิ์อย่าง Soul After Six
ก็มา
ซึ่งเคยร่วมงานกับ บางกอกมานาน
ใช่
นอกจากนั้นสิ่งที่พิเศษสุดก็คือนักร้องอีกท่านหนึ่ง
ดาเอนโดฟิน
แล้วก็บอกอ๋อมาได้ไง จริงๆแล้วดาเนี่ยคือกับผมกับดาเนี่ยรู้สึกว่า มันมีดนตรีที่คล้ายๆกัน ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นร็อกนี่แต่ว่าดนตรีที่อยู่ในสายเลือดเขาหรือว่าวิธีการที่เขาร้องมันเหมาะมาก
เราจะได้ฟังดาร้อง
ได้ฟังดาร้องในแนว
เห็นแวบๆค่ะแล้ว
R&B Jazz
พี่แฮงค่ะมีคนหนึ่งนี่ละค่ะ
เย้มาแล้ว
พี่เกล
สวัสดีค่ะ
เหมือน
ในที่สุด
เหมือนมามอไซค์
อีกหนึ่ง legend ศิลปินนะครับนี่ขาดไม่ได้เลยครับ
ครับสวัสดีครับ
Mr.saxman
สวัสดีครับ
ซึ่งจะอยู่ ในรายการนี้ด้วย
ไม่มีพลาดครับ
ไม่พลาดอยู่แล้วคุณโก้ไม่เคยพลาด
ก็รู้สึกยังไงคะที่ได้มาร่วมจอยกับคอนเสิร์ตนี้ค่ะ
จะบอกว่ายังไงล่ะ นักดนตรีในรุ่นพวกเรานะครับ Bangkok Connection โดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่แฮงค์โอสถประยูรเวชเนี่ยมีหลาย ๆ คนถามพี่โก้ว่าพี่โก้เรียนจบดนตรี ที่ไหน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 คงรู้ แต่พี่โก้จะบอกว่าพี่โก้เรียนจบวิชา performance วิชาการแสดงดนตรี
และ entertain
ขั้นสูงสุด
จากพี่แฮงค์
จากคนนี้เท่านั้น เท่านั้นนะครับ นี่คือ เรียกว่าอะไรอ่ะ
ปรมาจารย์
อธิการบดีของเรา โอ้โห เพราะฉะนั้นนักดนตรีในรุ่นพี่โก้นักดนตรีแจ๊สฟิวชั่นในรุ่นพี่โก้นี่คือ กราบไว้เลย
เขาเรียกว่าเป็นประสบการณ์เหมือนเป็นโรงเรียนชีวิตของนักดนตรี
ใช่
ที่เล่นกลางคืนแล้วเล่นแบบแจ๊ส
ก็ต้องบอกเลยนะว่าตัวตนที่เกลมาเริ่มแล้วตัวตนทุกวันเนี้ย
ค่ะ
ก็มาจากเขา
มาจากทั้งนั้นเลยนะ
ใช่จริงจริงพอมานั่งนึก
ทำไมหนู
ยัง
อะไรกันเหรอ
ยัง อยู่ ยังแข็งแรงพี่แฮงค์ยังแข็งแรง
น่าจะเป็นปรากฏการณ์
ชื่อนี้นะโอสถประยูรเวชถ้าน้องๆไม่เคย ไม่
น้องไม่เคยอยู่แล้ว
คือได้ยินชื่อนะสมัยคนรุ่นเรานะพี่เกลพี่เจี๊ยบเนาะ น้องๆ คือได้แค่ได้ยินชื่อนะเรารู้สึกชื่นใจแล้วว่าลูกบาศ จำได้ไหมเราเจอกันครั้งแรกที่ไหนพี่
โอ้โห
เจอกันร้านพิซซ่าฮัท
พิซซ่าฮัท
พิซซ่าฮัท
โฆษณาให้เขาอีก
เจอกันบังเอิญ
เออ
เรื่องของ
เดี๋ยวแล้วพิซซ่าแล้วพิซซ่าแล้วก็
การ
ไปแค่ไปกราบพี่แฮงค์แค่นั้นเนี่ยโอ้โหหลังจากนั้นเนี่ยคือชีวิตเปลี่ยนเลย ดีไหม
มันเป็นการรวมตัวที่คนที่มีความสามารถในด้านในเชิงดนตรี แล้วถ้าเราดูคอนเสิร์ตเนี่ยอันนี้แตกต่างแน่นอนนอกจากความสามารถของแต่ละท่านเนี่ย บอกให้ได้มันแม้แต่ว่าอายุจะ <laughs> มากมายก็ตามแต่ว่า
มากมาย
แต่ว่าไม่เป็น
ประสบการณ์เราก็มากมาย
แล้วถ้าเราเคยดูคอนเสิร์ตอย่างที่ แต่บางทีคนร้องเพี้ยนเนี่ยเราก็ไม่แต่อันนี้ไม่มีเพี้ยนมีแต่ผิดกับพลาด แต่ว่าด้วยความเก๋าด้วยความ
เราจะรอด
เราจะสนุกเพราะดูจากศิลปินรับเชิญแต่ละท่านแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มันมาการรวมตัวที่แบบมหัศจรรย์จริงๆครับ พลาดไม่ได้นะครับ 42 ปีที่เรารวมกันมา
โอ้โห
ถ้าพลาดก็คืออีก12 42 ปีแล้วเจอกัน
รวมแจ๊สมาทุกรุ่นเลยนะคะ
เป็นการรวม
อืม
เอาไว้ข้างหน้าจะรวมมาทุกรุ่นค่ะ วันนี้เอาเป็นแบบว่ารุ่นหนังเหนียวไว้ก่อน
วันนี้เราใช่วันนี้มาเซิร์ฟเซิร์ฟ
มาเซิร์ฟๆ
เดี๋ยววันจริงวันจริง
วันจริงมากันหมดแหละ เพราะว่าเรา ทุกคนที่เป็นนักดนตรีแจ๊สนักดนตรีป๊อปฟิวชั่น R&B เนี่ย ก็อยากดูบางกอกสักครั้งในชีวิต
Connection
คืองานนี้แบบนักดนตรีนักร้องนี่เดินชนกันแน่
Bangkok ใช่
เยอะเยอะมาก
เรามาจะมากันด้วยความปลื้มปิติเนาะมา celebrate กันนะครับ
เรียกว่า
รุ่นน้อง
ถือว่าดีใจที่มีโทรศัพท์โทรเข้ามาบอกว่า <laughs> เพราะว่าอยากให้มาลองเป็นแขกรับเชิญในงานครั้งนี้นะคะก็คือ พูดตรงๆว่าสั่นเหมือนกันเพราะว่าดีใจมากไม่คิดว่าจะมีในรายชื่ออยู่ใน พี่ๆ Bangkok Connection นะคะ
รายชื่อเนี่ยเยอะมากนะที่ขอมา จะมีศิลปินที่ผมรู้จักอยากจะเข้ามาร่วมงานนี้ ปรากฏว่ามันเยอะเกินไม่สามารถ
อ๋อเขาก็จะ
ผมก็เลยบอกให้ซื้อตั๋วมา แล้วเดี๋ยว เรียกขึ้นแจมซึ่งจะเป็นเซอร์ไพรส์เรื่องจริงเรื่องจริงอะเรื่องจริงเรื่องจริง
งานกี่ชั่วโมงครับป๋า
คือ เกลใช้ศิลปินรับเชิญกวนนี้ว่าศิลปินรับเชิญ walk in
อ่า
เยอะแน่แน่
ซื้อตั๋ว
มีเซอร์ไพรส์มากวันนั้น
เอาเป็นว่าเราจะเลิกสักกี่โมงดีคะ
เอ้ยอย่าเพิ่งคุยเรื่องนั้น
ยาวแน่ฮะ
ยาวแน่ค่ะ
ครับของเราใน
ครับผมก็ รู้สึกเป็นเกียรติมากๆนะครับ ดีใจมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของ CONCERT ที่ยิ่งใหญ่ครั้งนี้ของ Bangkok Connection แล้วก็ป๋าแฮงค์โอสถประยูรเวชนะครับสปาย เริ่มเข้าวงการเป็นนักดนตรีอาชีพเนี่ยก็คือ มาดูวงบางกอก
เหมือนกัน
เป็นวงแรกในชีวิต
ใช่
คือมีพี่อ่านซึ่งพี่อ่านประไทยเนี่ยเป็นมือคีย์บอร์ดของบางกอกเนี่ยจูงมือเข้ามาที่ร้านแซกโซโฟนแห่งนี้นะครับ แล้ววงแรกที่ได้ดูก็คือ ป๋าแฮงค์กับ Bangkok Connection ซึ่งมันเปลี่ยนโลกของสปายไปเลย แล้วก็เราก็ติดตามมานั่งฟังนั่งเชียร์อยู่ เกิน 5 ปี กว่าจะได้เข้ามาร้องที่นี่ แล้วก็ดันได้ร้องต่อกันด้วย ก็เป็นวงสปาย The Swing King แล้วก็ต่อด้วย Bangkok Connection เราก็จะนั่งดูตลอด
โอ้เป็น
นั่งดู
เป็นกำไรของเกลมากเวลาเกลมาเที่ยวแซกโซโฟน
ครับ
แล้วต้องมาเร็วหน่อยฟังวงอยู่ก่อนแล้วก็ปิดท้ายด้วยวงพี่แฮงค์โอ้โห
ฟินเลยคืนนั้น
เพราะฉะนั้น
มาก
เนี่ยในครั้งนี้ที่สปายได้มาเป็นคือ น่าจะเด็กที่สุดป่ะครับในแขกรับเชิญ
อาจารย์ยกให้คน
แล้วก็เลยรู้สึกเป็นเกียรติมากๆแล้วก็ตื่นเต้นมากๆครับ อยากให้มาดูกันเยอะๆครับ
ค่ะ
ครับผม
ก็
ครับ
หวังว่าจะได้ เจอทุกๆคนในงานนี้นะคะ วันอาทิตย์
ที่ 20
ที่ 20 นะคะ ตุลาคมที่ CDC Ballroom เลียบทางด่วนเนาะ
ซื้อบัตรได้ที่
Line add นะคะ G2 Ticket
ครับ G2 Ticket
G2 Ticket
อะไรอย่างนี้นะ
ซึ่งเดี๋ยวเราจะลงเนาะเราจะลงโปสเตอร์ลงอะไรซึ่งจะมี
ใช่ค่ะ
ครับ
QR code
ครับ
ต่างๆให้นะคะ หลังจากวันนี้ค่ะ
ครับ Bangkok Connection โอสถประยูรเวชนะครับพี่แฮงก์ก็คือสถาบันที่เราต้อง
ใช่
สถาบันดนตรีสถาบันดนตรี
ใช่
ที่เราจะต้องมาเราต้องมา celebrate อ่ะ
เราต้องมา
celebrate
ใช่
พบกันพบกันนะครับ
พบกัน
นะคะ
ค่ะพบกันนะคะขอบคุณ
ราคา
อ๋อแล้ว
อ๋อ ราคาก็มีตั้งแต่ 1,500 1,800 2,000 2,500 คือค่อนข้างจะเยอะหลายโซน เพราะว่าอันเนี้ยเกลต้องเป็นความยากลำบากเหมือนกัน เพราะว่า ที่ CDC มันเป็น ballroom ยาวๆ เราก็เลยพยายามจัดให้ทุก seat เนี่ยได้ยิน sound ที่ดี เพราะว่า sound ต้องมาก่อนเลย
ครับผม
ก็จะ sound ดีมากแล้วก็ที่นั่งจะไม่บังกัน ไม่บังกัน
อารมณ์เหมือนกับปาร์ตี้
อารมณ์เหมือนปาร์ตี้เหมือนไอ้กึ่งไปเที่ยวผับเพราะว่าเราจะมีเป็น theater นั่งเป็น theater zone แล้วก็จะมีเป็นทักโต๊ะ stool ที่จะมีที่นั่งเหมือนบาร์เลยค่ะ สนุกงานนี้สนุกแน่นอน
ปิดท้ายฝากอีกหนึ่งรอบครับ
นี่พี่แฮงค์ฝากเลยพี่แฮงค์ฝาก
ว่าเวลาวันที่เท่าไหร่อะไรยังไงครับแสดงจะ
ก็ในที่สุดก็บอกว่าในที่สุดก็เราก็ได้มีคอนเสิ อัน น่าชมแล้วก็มหัศจรรย์ที่จะเกิดขึ้นนะครับ ขอให้ทุกคนมา เสพมาเสิร์ฟมาดู กันให้ได้นะครับมาสนุกกันครับ
มาสนุกกันค่ะ รับรองว่าสนุกแน่ๆ
คุณเกลเราสนุกแน่ๆครับ
สนุกมาก
ต้องขอบคุณ
ตัวเกลเองนี่เกลกะว่าขึ้นลงเลยค่ะ <laughs> ขึ้นลง <laughs> ขึ้นลง
สนุกแน่ๆขอบคุณค่ะ
แน่นอน
ขอบคุณครับขอบคุณครับน้องๆขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
bye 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 bye
บาย
พี่แฮงค์ สุดเลยที่สุดเลย โอ้ย ที่สุดแล้วที่สุด